ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมพิธีบวงสรวงหลักเมืองโบราณอายุแปดร้อยกว่าปีวัดพิพัฒน์มงคลอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยในวันที่
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ
สามวันสองคืนนะครับเราเดินทางโดยรถตู้นะครับนะทำไมเราต้องมาทำพิธีบวงสรวงหลักเมืองนี้หลายท่านอาจจะเข้ามาฟังใหม่ยังสงสัยนะครับเพราะหลักเมืองตัวนี้ มีอายุอยู่ในยุคสุโขทัยเป็นหลักเมืองเดิมหลักเมืองแท้ๆสมัยสุโขทัยนะครับนี่ตรงนี้แหละเคล็ดลับนะและจังหวัดสุโขทัยอีกเคล็ดที่สองสุโขทัยแปลว่ารุ่งอรุณแห่งความสุขแล้วเราเชื่อว่าหลักเมืองจะมีความศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งเก่ายิ่งขลังมากเพราะเทวดาจะอยู่กันเยอะนะครับแล้วหลักเมืองตรงนี้ประวัติที่มาเลยขุดขึ้นมาจากพื้นดินลึกลงไปถึงแปดเมตร แปดเมตรเลยนะโอ้โหบอกมาบอกให้ขุดลงไปอาจารย์ก็ขุดแค่สามเมตรสี่เมตรก็เลิกแล้วสามเมตรสี่เมตรก็โอ้โหเกือบสองชั้นแล้ว นะสองชั้นแล้วล่ะ อันนี้แปดเมตรนะหลวงพ่อมีความเชื่อมั่นกับเทวดาที่พ่อขุนงามเมืองพ่อขุนเรืองอวะมาบอกขุดลงไปถึงแปดเมตรก็เจอ เจอตั้งอยู่ที่เดิมด้วยตั้งอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็ขุดขึ้นมาแล้วก็ทำพิธีตั้งใหม่ที่เดิมนี่คือความมหัศจรรย์ของหลักเมืองอาจารย์มีความโชคดีที่หลวงพ่อ อนุญาตให้อาจารย์เป็นผู้ทำพิธียกและทำพิธีบวงสรวง
เป็นครั้งแรกค่ะ ก็ในความโชคดีนี่คือ หลวงพ่อท่านได้เลือก อาจารย์พงศกรเป็นผู้บวงสรวงและยกเสาหลักเมืองนี้เป็นปฐม อาจารย์ก้อยก็สงสัยก็เลยถามท่าน เพราะเห็นว่าท่านสามารถจะเลือกคนอื่นๆที่ดังกว่าเราเยอะแยะมากมายมีชื่อเสียงอะไรประมาณนี้ได้หมดนะคะ ก็คือว่าท่านให้เหตุผลว่า เอ่อ หลวงพ่อท่านอยากเลือกคนที่เปิดสามโลกได้ ใครเนี่ยที่มาบวงสรวงต่อจากอาจารย์พงศกร ก็ถือว่าจะเป็นมงคลขอพรใดๆก็มักจะสำเร็จ เพราะจำได้ว่าหลังจากนั้นแค่ประมาณ สามสี่ วันที่เราบวงสรวงไปครั้งแรกเนี่ย มีนายทหารมาบวงสรวงต่อ นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้ตำแหน่งไปเรียบร้อยแล้ว
คือทำไมต้องมาบวงสรวงต่อนั่นคือการบวงสรวงเพื่อขอพิธีขอตำแหน่งมาจากพิธีบวงสรวงนะพวกข้าราชการที่อยากได้ตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ย ก็จะมาสื่อหลวงพ่อเสร็จแล้วก็หลวงพ่อก็จะ อนุญาตให้ทำการบวงสรวง นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่านี่คือข้อดีจริงๆแล้วหลักเมืองเนี่ยอาจารย์ก้อยรู้ไหมว่าหลักเมืองยิ่งเก่าแก่และยิ่งโดยเฉพาะครูบายันทิพย์เนี่ยต่อให้ไม่เก่าต่อให้เป็นหลักเมืองใหม่นะ ต่อให้หลวงพ่อคิดจะสร้างหลักเมืองเองก็แล้วแต่นะโดยบารมีของหลวงพ่อ
ค่ะ
ผู้ว่ามาแน่นอนเชิญไปหรือสสก็ได้ต้องบอกว่าในพิธีนี้นะครับสามวันสองคืนที่เรามาจัดกันเนี่ยเราไม่ได้มาเพียงวัดเดียวนะครับเดี๋ยวจะบอกรายละเอียดนิดนึงเราเดินทางโดยรถตู้สามวันสองคืนเนี่ย เราก็มาที่วัดพิพัฒน์มงคลด้วยแล้วก็ไปตบวันสุดท้ายก็คือวัด
โพประทับช้างค่ะ
ที่จังหวัด
พิจิตรค่ะ
อ่าอันนั้นต้องไปตามรอยเมืองเก่า ครั้งแรกที่อาจารย์พาไปหลายคนบอกตกใจเหมือนกรุงศรีอยุธยาเลย
ค่ะ
ใหญ่โตมโหฬารเป็น สถา ปณิก อันเก่าแก่ นะสมัยพระเจ้าเสือ
ค่ะ
พระศรีสันเพชรที่แปดนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการขอพรกับพระเจ้าเสือด้วยนะครับเพราะเราเคยสื่อแล้วเมื่อเมื่อเมื่อครั้งก่อนเขาบอกว่าไงนะ
ขอการงาน
ขอการงานและขอยศและขอทรัพย์ที่เอ่อองค์เจ้าพ่อเสือได้
ค่ะ
นั่นก็คือพระศรีสันเพชรที่แปดนั่นเองก็จะไม่ได้ได้ไงก็ขอกับพระมหากษัตริย์เป็นพระมหากษัตริย์ในกรุงศรีอยุธยาของเรานั่นเอง ท่าน ได้สร้างวัดนี้เอาไว้แล้ววัดนี้ได้ล้างไปแล้วก็กลับมาเป็นวัดอีกครั้งหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นแล้วความศักดิ์สิทธิ์ท่านยังอยู่มากไม่น่าเชื่อว่าการที่เราไปขอรูปท่าน นะครับที่อาจารย์สื่อนั่นน่ะ ให้ความสำเร็จได้แบบ ไม่น่าเชื่ออันนี้ต้องบอกเลยรอบนี้เราจะไปพักกันอีกทีหนึ่งนะครับที่นี่ในทริปนี้ถ้ารวมสรุปแล้วเนี่ยมันจะมูได้สามจุดจุดแรกก็คือหลักเมืองนี่ก็คุ้มเหลือเฟือแล้วจุดที่สองก็คือวัดพิพัฒน์มงคลเนี่ยตอนนี้วัดนี้ของครูบายันทิพย์ท่านได้อารามพิรม อันดับที่หนึ่งนะครับวัดที่สวยงามนั่นเองแล้วก็ยังไปวัด โพประทับช้างที่จังหวัดพิจิตร อ่า สวยงามมาก unseen มากต้องบอกเลยไม่ต้องมาถึงกรุงศรีเรามาที่นี่ก็ unseen ได้เหมือนกันสุดยอดบอกเลยอิ่มบุญกันทั่วหน้า
ค่ะขอแจ้งรายละเอียดในงานนะคะในวันที่จะบวงสรวงหลักเมืองโบราณนะคะในวันนั้นเรายังมีพิธีสวดสืบชะตาหลวงด้วยนะคะให้กับพวกเราทุกคนที่ร่วมเดินทางไปกับคณะอาจารย์พงศกรนะ
เป็นกรณีพิเศษ
ใช่ค่ะก็คือถือว่าเป็นช่วงต้นปีปีใหม่ได้รับสิ่งดีๆพรดีๆ
นะเป็นคณะของเรา ในพิธีเรายังมีงานบุญเป็นการนำหน้าเสมอนะครับพิธีของอาจารย์จะใช้บุญนำหน้านะครับ ลำดับที่หนึ่งคือ
ผ้าไตรจีวรนะคะเราจะนำมาถวายแด่องค์พ่อหลักเมือง
นะองค์พ่อหลักเมืองนะครับ
ค่ะแล้ว
ทั้งหมดห้าชุด
ตอนนี้ก็ยังเปิดรับอยู่ท่านใดสนใจก็สามารถร่วมบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยค่ะ เราจะได้บุญร่วมร่วมกันอันดับที่สองก็จะเป็นสังฆทานปัจจัยไทยธรรมนะคะตอนนี้ยังขาดอยู่ประมาณสองชุดชุดละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทหรือท่านใดไม่สะดวกสามารถร่วมบุญได้ตามกำลังศรัทธาค่ะ
รายการที่สามครับ
ทำยันเทียนเสริมดวงชะตาค่ะก็คือท่านใดที่ต้องการอยากจะมีโชคลาภอยากจะมีความมั่นคงอยากจะได้พรดีๆสามารถที่จะทำเทียนเสริมดวงชะตาตัวเองได้นะคะในยันนั้นบรรจุไปด้วย
เทียนเนี้ยจะบรรจุไปด้วยยันเทียน ยันเทียนเนี้ยก็คือเป็นยันที่ ขอโชคขอลาภ นะครับเพราะหลักเมืองก็คือขอสุขภาพขอโชคขอลาภขอเจสิ่งดีๆขอความมั่นคงนะครับขอหน้าที่การงานในยันเทียนนี้ก็จะบรรจุพวกสิ่งเหล่านี้ไว้แล้วก็จะบรรจุชื่อนามสกุลของคุณแล้วก็วันเดือนปีเกิด อันนี้คือสำคัญนะครับอ่าเมื่อจุดขอพรท่านบนโต๊ะพระพิธีเมื่อเสร็จพิธี ก็คือเทียนก็จะหมดไปนะครับยกเว้นจะเป็นเทียนเล่มใหญ่อันนั้นก็จะเหลือกลับมาฝากให้ท่านเจ้าภาพนั่นเองครับจากประสบการณ์ตรงนี้น้องโบบอกว่ายังไงนะที่พูดให้ฟังเมื่อเร็วๆเนี้ย
ก็นำเทียนไปตั้งไว้เฉยๆโดยที่ไม่ได้จุด
ไปตั้งไว้ที่ออฟฟิศซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยตั้งตั้งแล้วยอดขายปังขึ้นนี่คือเจ้าตัวบอกเลยทั้งที่ไม่ได้จุดนะครับแค่เอาเทียนที่ผ่านพิธีเอาไปตั้งไว้ใน
เขาเขาบอกแปลกมากตั้งแต่เอาเทียนไปตั้งไว้
ในตู้พระ อืมนะครับ
อืม
นี่ก็คือเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับเพราะว่าเทียนเนี้ยในพิธีเนี่ยพิธีของอาจารย์นะครูบาอาจารย์ก็บอกแล้วว่าแม้แต่ตะปูตัวเดียวที่ตอกไปบนโต๊ะเนี่ย นะครับคนที่เรียนสายวิชาสุริยันจันทรามาเนี่ยได้ได้เรียนมาอย่างถูกต้องเรียนตามครูเนี่ย เขาบอกตะตะปูแม้แต่ดอกเดียวที่ตอกไปในโต๊ะพิธีเนี่ยแม้แต่ผ้าคลุมไว้เนี่ยยังขลังยันตะปูเลยนะนี่คือหลวงพ่อกล่าวไว้นะก็โชคดีได้สืบสานเอาไว้นะก็เทียนเนี่ยก็คือประสบการณ์ใหม่แต่อาจารย์รู้อยู่แล้วว่ากลับไปแล้วตั้งได้เป็นมงคลอันนี้คือเขายืนยันออกมาเลยนะครับ
ค่ะ
ยืนน้องโบยืนยันแล้วสุดยอดท่านใดอยากทำยันเทียนเล่มเล็กที่จุดในพิธีท่านละ
ก็ เล่มละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาทอันนี้จะจุดในพิธีแล้วหมดในพิธีเลยนะคะ
ส่วนเล่มใหญ่เป็นคู่
แล้วก็ เล่มใหญ่เป็นคู่เนี่ยเราจะจุดในพิธีแล้วก็นำส่งกลับให้แก่ท่านค่ะคู่ใหญ่จะเป็นคู่ละ สองพันห้าร้อย บาท
รายการที่สี่โคมมงคลนะครับคู่ใหญ่สี่คู่ คู่เล็กอีกสี่คู่ ติดที่ไหนติดที่หลักเมืองหลักเมืองจะมีทวารทั้งหมดสี่ทวาร นะครับก็คือสี่ทิศ เราก็จะติดคู่ใหญ่ก็ข้างบนก่อนแล้วก็ซ้อนลงมาคือคู่เล็ก จะสวยงามครับและที่สำคัญอานิสงส์ของหลักเมืองตรงนี้ที่เราเอาโคมเนี่ยโคมมงคลเนี่ยหนึ่งก็คือการบูชาท่านทั้งปี หลักของโคมมงคลในสมัยโบราณเขาจะใช้หลอดไฟ นะครับมีหลอดไฟด้วยแต่ปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าโลกมันวิวัฒนาการความเจริญของโลกนะครับก็เราไปโคมไปบูชาเอาไว้แขวนไว้ เพื่อเสริมดวงของเรานะครับในโคมนี้ก็จะเขียนชื่อเจ้าภาพบริษัทนะครับถึงจะไม่เขียนก็ดีถึงก็อธิษฐานให้อยู่แล้วนะครับอานิสงส์ก็จะไปได้กับท่านมันก็จะเหมือนกับงานศาลเจ้าเวลาเขาประมูลใช่ไหมแต่เต็งลังมีแค่ชิ้นเดียวเห็นไหมประมูลกันเป็นแสนเลยนะครับต้นไผ่บ้างอะไรบ้างนะครับอันนั้นได้แค่บ้านเดียวอันนี้เราไปบูชาท่านถึงที่เราอยู่ทั้งปีเลยนะครับอันนี้นี่อยู่หนึ่งปีเลยนี่คือความโชคดีของเราโอกาสดีงามมาถึงด้านแล้วนะครับรู้สึกว่าเหลือคู่เล็กเพียงนิดหน่อยท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาครับ รายการที่ห้าครับ
ผมองค์พระค่ะ
ครับพระโหมองค์พระที่วัดเนี่ยจะมีหลายขนาดนะครับมีหลายขนาดคือตั้งแต่องค์เก้านิ้ว
องค์เล็กกว่านั้น
องค์ใหญ่เยอะแยะไปหมดเลยเออนะเพราะฉะนั้นหลายไซส์จนถึงสี่สิบนิ้วหกสิบนิ้วนะตักเพราะฉะนั้นแล้วผ้าก็จะยาวสั้นไม่เท่ากันนะครับท่านใดสนใจร่วมบุญครั้งนี้ก็ทักเข้ามาครับ
ห้านิ้ว สำหรับท่านใดที่สนใจจะร่วมเดินทางกับเรานะคะ ไป สามวันสองคืน สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ ก็ราคา หกพันสามร้อย บาท จะเดินทางไปเองหรือว่าจะไปกับอาจารย์พงศกรก็ราคาเท่ากันนะคะ ท่านใดไม่สามารถไปได้อยากฝากรายชื่อเข้าร่วมพิธี ก็ท่านละ สองพัน บาท รายชื่อเข้าร่วมพิธีเนี่ยก็คือ อาจารย์พงศกรจะอ่านที่องค์การให้นะคะ ก็คือเงินของท่านเนี่ยจะเอามาร่วมบุญในบนโต๊ะพิธีที่เราจัดเตรียม
จัดพิธีครับ
อ่าเตรียมไว้นั่นเอง
หลายคนสงสัยนะครับ บวงสรวงแล้วเราทำไมต้องบอกชื่อนี่ครับของอาจารย์บอกชื่อท่านเจ้าภาพ
เป็นการประกาศ
นะครับ เป็นการประกาศกับต่อเทวดานะครับเมื่อเมื่อประกาศต่อเทวดาสาธุสาธุเสร็จอานิสงส์ก็เกิด นะครับอ่าเขาเรียกว่าเทวดาพี นะเพราะหลายท่านอยู่ต่างประเทศอันนี้สำคัญนะอาจารย์บอกเลยหนึ่งปีอาจารย์จัดแค่เพียงหนึ่งครั้ง สำคัญมากพิธีดีๆเนี่ยโดยเฉพาะต้นปีเนี่ย สุดยอดแล้วตอนนี้อากาศเย็นมากนะครับถ้าไปถึง
อากาศกำลังดี
ดีดีสดชื่นเลยครับไปวิววัดสวยงามวัดเนี่ยวัดสวยงามต้องเข้าให้ถูกเวลาเพราะแดดแดดที่ส่องออกมาจะทำให้ถ่ายภาพสวยอ่าไม่ใช่เข้าไปเวลาไหนก็จะสวยไม่ใช่นะอาจารย์บอกเลยเพราะเราไปกันมาหลายครั้งเราจะรู้ว่าแต่ละวัดเราควรจะไปช่วงไหนวัดนี้ต้องช่วงนี้ตรงนี้อ่าแล้วจะได้ภาพสวยนี่คือเรื่องสำคัญเลยนะครับเพราะถ่ายภาพออกมาเนี่ยเบื้องหลังของการภาพสวยมันก็คือการจัดเวลาที่เข้าไปนั่นเองนะครับท่านใดสนใจอยากไปร่วมพิธีหรือจะฝากรายชื่อหรือจะเดินทางไปเองก็ทักเข้ามานะครับเพราะมันจะมีปัญหาเรื่องที่พัก นะมันไม่ใช่ในเมืองมันอำเภอทุ่งเสลี่ยมที่พักน้อยมาก